เพื่อที่จะได้ระลึกถึงพระสารีบุตรก่อนว่าเราทั้งหลายได้เรียนพระธรรมโดยที่ท่านนั้น สงเคราะห์อนุเคราะห์แสดงปฏิสัมภิทามรรคจุลนิเทศมหานิเทศพระสูตรอีกหลายสูตรมี สังคีติสูตรทสุตตรสูตรปาสาธิกาสูตร สัมมาทิฏฐิสูตรเป็นต้นเนี่ยนะซึ่งเป็นพระสูตรที่สำคัญเป็นพระสูตรที่ใหญ่ ที่ท่านพระสารีบุตรนั้นมีใจอนุเคราะห์ สหธรรมิกเพื่อนสัพพรหมจารีทั้งหลายทั้งที่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พระสารีบุตรท่านก็สงเคราะห์อนุเคราะห์โดยการนำพระธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเปิดเผยแต่งตั้งประกาศ เราทั้งหลายก็ได้ ระลึกถึงคุณของพระสารีบุตร ทีนี้เรามาศึกษาความเป็นไปของพระสารีบุตรในอรรถกถาจุนทสูตรสังยุตตนิกายมหาวรวรรค ข้อความในสังยุตตนิกายมหาวรวรรคอรรถกถาจุนทสูตรกล่าวว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำพรรษาที่เมืองไผ่สาลี เสด็จออกจากหมู่บ้านเวลุวะทรงดำริว่าเราจะไปเมืองสาวัตถีแล้วก็เสด็จกลับจากทางที่เสด็จมานั่นเทียว ไปถึงเมืองสาวัตถีโดยลำดับแล้วก็เสด็จไปพระเชตวัน พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรแสดงวัด ถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วไปที่พักกลางวัน เพื่อนเหล่าอันเตวาสิกในที่นั้นแสดงวัดแล้วหลีกไปคือลูกศิษย์ของท่านก็ประพฤติวัดในท่านนะก็จากไป ท่านจึงกวาดที่พักกลางวันปูแผ่นหนังล้างเท้าแล้วนั่งคูบัลลังก์เข้าพระสมาบัติ ก็คือเข้าพระสมาบัติมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ลำดับนั้นเมื่อท่านออกจากพระสมาบัตินั้นตามกำหนดแล้วก็เกิดความปริวิตกขึ้นว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายจักปรินิพพานก่อนหรือหนอหรือว่าพระอัครสาวก ปรินิพพานก่อน แต่นั้นก็รู้แล้วว่าพระอัครสาวกปรินิพพานก่อนจึงตรวจดูอายุสังขารของตนแล้วก็รู้ว่า อายุสังขารของเราเนี่ยจักเป็นไปได้เพียงเจ็ดวันเท่านั้นจึงคิดว่า เราจะปรินิพพานที่ไหน ลำดับนั้นท่านคิดแล้วแล้วก็คิดอีกว่า พระราหุลปรินิพพานในดาวดึงส์พิภพ คือพระราหุลเนี่ยปรินิพพานก่อนพระสารีบุตรนะ พระอัญญาโกณฑัญญะปรินิพพานที่สะฉัตทันเราจะปรินิพพานที่ไหนดังนี้ก็เกิดความสังเวชปรารภมารดา คือคิดถึงแม่แล้วก็สลดใจเลยว่า มารดาของเราก็เป็นมารดาของพระอรหันต์ถึงเจ็ดองค์ ก็คือลูกชายกับลูกสาวเนี่ยเป็นพระอรหันต์เจ็ดท่านด้วยกัน แต่ก็ยังไม่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าไม่เลื่อมใสในพระธรรมและไม่เลื่อมใสในพระสงฆ์เลย ท่านมีอุปนิสัยที่จะบรรลุมรรคผลหรือไม่หนอ ก็ได้เห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติมรรคของมารดาก็ตรวจดูต่อไปว่า มารดานั้นจักบรรลุด้วยธรรมเทศนาของใคร คือผู้ใดประกาศอริยสัจมารดาของท่านจึงจะจะเห็นแจ้ง ก็ทราบว่าบรรลุด้วยธรรมเทศนาของท่านเท่านั้น ไม่ใช่ของใครอื่น ก็ถ้าเราพึงขวนขวายน้อยก็จะมีคนกล่าวกับเราว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะตำหนิพระสารีบุตรว่า พระสารีบุตรเถระเป็นที่พึ่งของคนที่เหลือทั้งหลาย จึงอย่างนั้นในวันแสดงสมจิตตสูตรของท่านเทวดาพันโกฏบรรลุเป็นพระอรหันต์ เทวดาที่แทงตลอดโสดาปฏิมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคหานับไม่ถ้วน ปรารภการตรัสรู้ในที่อื่นๆอีกมากและตระกูล แปดหมื่น ตระกูลเนี่ย ยังจิตให้เลื่อมใสในพระเถระก็เกิดในสวรรค์ทั้งนั้น บัดนี้ท่านไม่อาจที่จะเปลื้องแม้เพียงความเห็นผิดของมารดาของตนได้เลย เพราะฉะนั้นจึงตกลงใจว่าเราจะเปลื้องมารดาของตนจากความเห็นผิด แล้วปรินิพพานในห้องที่เกิดนั่นแหละ จึงคิดแล้วว่าวันนี้เทียวเราจะขออนุญาตพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วออกไปดังนี้ จึงเรียกพระจุนทะเถระมาว่าจุนทะ เธอจงให้สัญญาแก่ภิกษุบริษัทห้าร้อยรูปของเราว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลายจงถือเอาบาตรและจีวรไปพระธรรมเสนาบดี ประสงค์จะไปบ้านนาลกะ พระเถระก็ได้ทำอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลายจึงเก็บเสนาสนะถือบาตรและจีวรไปสำนักของพระเถระ พระเถระเก็บเสนาสนะกวาดที่พักกลางวันและยืนอยู่ที่ประตู ที่พักกลางวันของตนก็ตรวจดูที่พักกลางวันคิดว่า บัดนี้เป็นการเห็นครั้งสุดท้าย เป็นความคิดว่าท่านจะได้เห็นเชตวันอย่างนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว จะไม่มีการมาอีกแล้วมีภิกษุห้าร้อยรูป แวดล้อมเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตข้าพระองค์ขอพระสุคตเจ้าทรงอนุญาต นี้เป็นกาลปรินิพพานของข้าพระองค์อายุสังขารของข้าพระองค์ปลงแล้ว ก็เพราะพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พอขออนุญาตเสร็จนะพระพุทธเจ้าทั้งหลายเมื่อตรัสว่าเธอจงปรินิพพานก็จะกลายเป็นการสรรเสริญความตายไป เมื่อตรัสว่าเธออย่าปรินิพพานคนผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิก็จะยกโทษว่า กล่าวสรรเสริญคุณของวัตตะ เพราะฉะนั้นไม่ตรัสคำแม้ทั้งสองเพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า เธอจักปรินิพพานที่ไหน คือมาขอลาปรินิพพานเนี่ยจะไม่บอกว่าจงปรินิพพานหรือจงอยู่ คือไม่พูดทั้งสองคำถามว่าท่านจะปรินิพพานที่ไหน ท่านพระสารีบุตรเมื่อกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์จักปรินิพพานในห้องที่ข้าพระองค์เกิดในบ้านนาลกะแคว้นมคธนั้น พระองค์จึงตรัสว่าสารีบุตรเธอจงสำคัญเวลาในบัดนี้ ก็การเห็นภิกษุเช่นเธอของภิกษุผู้เป็นทั้งพี่ และน้องของเธอเนี่ยจักหาได้ยากในบัดนี้ เธอจงแสดงธรรมแก่ภิกษุเหล่านั้น พระเถระรู้แล้วว่าพระศาสดาทรงหวังเฉพาะการแสดงธรรมที่ขึ้นด้วยการแสดงฤทธิ์ของเรา หมายความว่าแสดงฤทธิ์ด้วยควบคู่กับการแสดงธรรม ท่านก็ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็เหาะขึ้นไปบนอากาศประมาณชั่วหลับต้นตาล เหาะลงแล้วก็ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคทศพล แล้วก็เหาะขึ้นประมาณสองชั่วลำตาลแล้วก็ลงมาถวายบังคมอีก ก็เหาะอยู่อย่างนี้เจ็ดครั้งแล้วก็ลงมากราบเจ็ดครั้งนะ แสดงปาฏิหาริย์หลายร้อยอย่างแล้วก็ปรารภธรรมกถา คือท่านแสดงอริยสัจธรรมด้วยกายที่ปรากฏบ้างด้วยกายที่ไม่ปรากฏบ้าง แสดงปรากฏเฉพาะข้างบนบ้างหรือปรากฏเฉพาะ ข้างล่างบ้างหรือเฉพาะแค่ครึ่งกายบ้างบางทีก็แสดงเป็นรูปพระจันทร์ โดยที่ไม่มีใครเห็นบางครั้งก็เป็นรูปพระอาทิตย์ บางครั้งก็เป็นรูปภูเขาบางทีก็เป็นรูปทะเลบางทีก็เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ บางทีก็เป็นท้าวเวสสวรรณมหาราช บางทีก็เป็นท้าวสักกะบางทีก็เป็นท้าวมหาพรหม เมื่อแสดงปาฏิหาริย์หลายร้อยอย่างอย่างนี้พระเถระจึงกล่าวธรรมกถา ชาวพระนครทั้งสิ้นประชุมกันแล้วพระเถระเหาะลงแล้ว ได้ยืนถวายพระบาทพระทศพล ลำดับนั้นพระศาสดาได้ตรัสกับพระเถระนั้นว่า สารีบุตร ธรรมปริยายนี้ชื่ออะไรพระสารีบุตรบอกว่าสีหนิกิลิตะเรียกว่าการเยื้องกลายดุจราชสีห์พระเจ้าข้า พระสารีบุตรเอาเถิดธรรมปริยายนี้ชื่อว่าสีหนิกิลิตะ สารีบุตรเอาเถิดกระบวนธรรมะนี้ชื่อว่าสีหนิกิลิตะ พระเถระได้เหยียดมือมีสีดังครั่งสด ก็แสดงว่ามือของพระสารีบุตรนี้สีแดง แล้วก็จับที่ข้อพระบาทเช่นกับลายเต่าทองของพระศาสดาพลางกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์บำเพ็ญบารมีมาหนึ่งอสงไขยกำไรแสนกัป ก็เพื่อถวายบังคมพระบาททั้งสองนี้ของพระองค์ มโนรสของข้าพระองค์ถึงที่สุดแล้ว บัดนี้แต่นี้ไปการประชุมกันในที่เดียวกันด้วยอำนาจปฏิสนธิจะไม่ได้มีอีกแล้ว สมาคมก็จะไม่ได้มีความคุ้นเคยกันได้ขาดแล้ว ข้าพระองค์จะเข้าเมืองคือพระนิพพานที่ไม่แก่ไม่ตายเกษม มีสุขเย็นสนิทไม่มีภัย ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายหลายแสนพระองค์เข้าไปแล้ว ถ้าว่าพระองค์ไม่ทรงชอบพระทัยโทษใดๆของข้าพระองค์ ที่เป็นไปทางกายหรือทางวาจาขอพระองค์ทรงอดโทษนั้นด้วย ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้านี้เป็นการไปของข้าพระองค์แล้ว ก็พระสารีบุตรท่านลาปรินิพพาน ซึ่งหลังจากนี้จะไม่มีการสมาคมอีกต่อไป โวหารว่าเมืองในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ามีผู้เข้าไปเสวย ซึ่งหมายถึงการดับโดยประการทั้งปวง ซึ่งไม่มีการปฏิสนธิอีกต่อไป พระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่าสารีบุตรเราอดโทษต่อเธอก็โทษไรๆของเธอที่เป็นไปทางกายหรือทางวาจาที่ไม่ชอบใจของเราไม่มีเลยสารีบุตรบัดนี้เธอจงสำคัญกาละอันสมควรเถิด เมื่อท่านพระสารีบุตรถวายบังคมพระบาทของพระศาสดาลุกขึ้นในลำดับที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตแล้ว เมื่อท่านพระสารีบุตรถวายบังคมพระบาทของพระศาสดาลุกขึ้นในลำดับที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตแล้ว แผ่นดินใหญ่แม้ที่กำหนดนับด้วยภูเขาสิเนรุภูเขาจักรวาลภูเขาหิมพานต์ และภูเขาบริพันธ์ร้องขึ้นพร้อมกันดุจกล่าวว่า เราไม่อาจจะทรงกองแห่งพระคุณนี้ไว้ได้ในวันนี้ได้ไหวแล้วจนถึงน้ำเป็นที่สุด เทพมโหระทึกคือดนตรีในอากาศของเทวดาก็บรรเลงขึ้น มหาเมฆก็ตั้งขึ้นแล้วก็ยังฝนโบกขรพรรษให้ตกลง พระศาสดาทรงดำริว่าเราจักให้พระธรรมเสนาบดีแสดงโดยเฉพาะดังนี้แล้ว จึงทรงลุกขึ้นจากที่ฟังธรรมเสด็จมุ่งหน้าต่อพระคันธกุฎี ได้ประทับยืนบนแผ่นแก้ว พระเถระกระทำประทักษิณสามครั้งแล้วถวายบังคมในที่สี่แห่งก็คือกราบข้างหน้าข้างซ้ายข้างขวาข้างหลังกราบสี่แห่ง แล้วก็กราบทูลเปล่งวาจาว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เลยไปหนึ่งอสงไขยกำไรแสนกัปแต่กัปนี้ไป ข้าพระองค์หมอบลงที่ใกล้พระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าอโนมัทสี ปรารถนาเห็นพระองค์ความปรารถนาของข้าพระองค์นั้นสำเร็จแล้ว ข้าพระองค์เห็นพระองค์แล้วเป็นการเห็นครั้งแรก นี้เป็นการเห็นครั้งสุดท้ายการได้เห็นพระองค์ไม่ได้มีอีกแล้วดังนี้ แล้วก็ประคองอัญชลีซึ่งรุ่งเรืองด้วยการประชุมทั้งสิบนิ้ว หันหน้าเฉพาะตราบเท่าที่จะเห็นได้ถอยกลับและถวายบังคมและหลีกไป มหาปฐพีไม่อาจจะทรงไว้ได้หวั่นไหวจนถึงน้ำรองแผ่นดิน พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับภิกษุที่ยืนแวดล้อมว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงติดตามพี่ชายของพวกเธอไปเถิด ขณะนั้นบริษัททั้งสี่ละพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้พระองค์เดียวในพระเชตวัน ออกไปไม่เหลือเลยก็ทุกคนก็ตามส่งพระสารีบุตรกัน ฝ่ายชาวพระนครสาวัตถีพากันพูดว่าข่าวว่าพระสารีบุตรเถระ ทูลลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ประสงค์จริตปรินิพพานออกไปแล้ว พวกเราจะไปเยี่ยมท่านพากันถือเอาของหอมและพวงมาลัยเป็นต้น ออกไปจนแน่นประตูเมืองสยายผมร้องไห้คร่ำครวญโดยในเป็นต้นว่า บัดนี้พวกเราเมื่อถามว่าท่านผู้มีปัญญามากนั่งอยู่ที่ไหน พระธรรมเสนาบดีนั่งณที่ไหนดังนี้ จะไปในสำนักของใครจะวางสักการะในมือของใคร ก็เสียใจร้องไห้คร่ำครวญเนี่ยนะ พระเถระหลีกไปแล้วจึงได้ติดตามพระเถระพระเถระเพราะความที่ตนดำรงอยู่ในปัญญามาก คิดแล้วว่าทางนี้คนทั้งหมดไม่ควรก้าวเลย แล้วก็โอวาทมหาชนว่า ท่านทั้งหลายท่านผู้มีอายุทั้งหลายแม้พวกท่านจงหยุด อย่าถึงความประมาทในพระทศพลเลย แล้วให้หมู่ภิกษุกลับหลีกไปกับบริษัทของตน พวกมนุษย์เหล่าใดต่างคร่ำครวญว่าครั้งก่อนพระผู้เป็นเจ้า เที่ยวจาริกไปแล้วก็กลับมาบัดนี้เป็นการไปเพื่อจะไม่กลับมาอีกจึงพากันติดตามอยู่อย่างนั้น พระเถระกล่าวกับมนุษย์เหล่านั้นว่าท่านทั้งหลาย พวกท่านจงเป็นผู้ไม่ประมาทชื่อว่าสังขารทั้งหลายย่อมเป็นอย่างนี้ จำไว้ให้ดีนะสังขารทั้งหลายย่อมเป็นอย่างนี้แล้วก็กลับไป ลำดับนั้นท่านพระสารีบุตรทำการสงเคราะห์พวกมนุษย์ตลอดเจ็ดวันในระหว่างทางพักแรมคืนเดียวในที่ทุกแห่ง ก็คือเดินทางเจ็ดวันเนี่ยนะจากเมืองสาวัตถี มาถึงนาลกะในเวลาเย็น ก็คือมาถึงหมู่บ้านเนี่ยเวลาเย็น ได้ยืนที่โคนต้นไทรใกล้ประตูบ้าน ลำดับนั้นหลานของพระเถระชื่อว่าอุปเรวตะไปนอกบ้านได้เห็นพระเถระแล้ว จึงเข้าไปยืนไหว้อยู่แล้วพระเถระจึงได้กล่าวกับเขาว่า ยายของเธออยู่ในเรือนหรือ ครับท่านผู้เจริญบอกเธอจงไปบอกว่าเรามาในที่นี้ เมื่อยายกล่าวว่ามาเพราะเหตุไรก็จงกล่าวว่า ข่าวว่าพระเถระจะอยู่ในบ้านตลอดวันหนึ่งในวันนี้ ท่านจงจัดแจงห้องที่พระเถระเกิดและข่าวว่า ท่านจงรู้ที่อยู่ของภิกษุห้าร้อยรูปเขาไปแล้วก็บอกว่ายายลุงของผมมาแล้ว ยายก็ถามว่าเวลานี้อยู่ที่ไหนบอกอยู่ที่ประตูบ้าน มีใครอื่นมาบ้างไหมบอกมีภิกษุติดตามมาด้วยห้าร้อยรูปถามว่ามาทำไม เขาก็บอกความเป็นไปอย่างที่พระสารีบุตรสั่งมา นางพรามณีก็คิดอยู่ว่าลูกชายของเราเนี่ยทำไมจึงให้เตรียมที่อยู่แก่พวกภิกษุเท่านี้ ท่านบวชมาตั้งแต่หนุ่มตอนแก่แล้วอยากจะสึกกระมังจึงให้จัดแจงห้องคลอด ให้ทำที่เป็นที่พักของภิกษุห้าร้อยรูป ให้จุดเทียนและตะเกียงส่งไปถวายพระเถระพระเถระพร้อมกับพวกภิกษุขึ้นปราสาท แล้วก็นั่งยังห้องคลอด พอนั่งลงแล้วก็ส่งพวกภิกษุไปว่าพวกท่านจงไปพักผ่อนกันเถิด ธรรมเสนาบดีอยู่ที่ไหน เห็นแล้วว่านอนบนเตียงที่เป็นที่ปรินิพพาน ในห้องที่ตนคลอดในบ้านนาลกะพวกเราจะไปเยี่ยมท่านเป็นครั้งสุดท้าย มาแล้วได้ยืนว่าอยู่ พระสารีบุตรก็ถามว่าพวกท่านเป็นใคร ท้าวมหาราชก็บอกว่าท้าวมหาราชครับ มาเพราะเหตุไรบอกจะมาบำรุงไข้ของท่าน พระสารีบุตรก็บอกช่างเถิดผู้มีอายุผู้บำรุงของเราผู้เป็นไข้มีอยู่ขอพวกท่านจงไปเถิด แล้วก็ส่งไปคล้อยหลังท้าวมหาราชท้าวสักกะก็มา คล้อยหลังท้าวสักกะท้าวมหาพรหมก็มาพระเถระก็ส่งให้ท่านเหล่านั้นกลับไป เมื่อนางพรามณีเห็นพวกเทวดาพากันมาจึงคิดว่าเทวดาเหล่านี้ไหว้บุตรของเราแล้วก็ไป เพราะเหตุไรหนอแลจึงไปยังประตูของพระเถระแล้วถามว่า พ่อจุนทะมีความเป็นไปอย่างไรพระเถระ พระจุนทะเถระก็บอกความเป็นไปนั้นจึงเรียนพระเถระว่าท่านผู้เจริญ มหาอุบาสิกามา พระเถระก็ถามว่าเพราะเหตุไรจึงมาในเวลาที่ไม่เหมาะนางจึงกล่าวว่าพ่อ แม่มาเพื่อเยี่ยมลูกแล้วก็ถามว่าพ่อพวกใครมาก่อน ก็ตอบว่าท้าวมหาราชทั้งสี่มา มหาอุบาสิกา เจ้าเป็นใหญ่กว่าท้าวมหาราชทั้งสี่หรือพ่อ มหาอุบาสิกา ท้าวมหาราชทั้งสี่เหมือนเด็กวัด ตั้งแต่พระศาสดาของพวกเราถือปฏิสนธิ ก็ถือพระขรรค์รักษาแล้ว เอาคล้อยหลังท้าวมหาราชไปแล้วใครมาบอกท้าวสักกะจอมเทพ เจ้านี้เป็นใหญ่กว่าท้าวสักกะจอมเทพอีกหรือ อุบาสิกาท้าวสักกะก็เช่นเดียวกับสามเณรผู้ถือสิ่งของ เวลาที่พระศาสดาของพวกเราเนี่ยเสด็จลงจากดาวดึงส์พิภพก็ได้ถือเอาบาตรจีวรตามลงมา หลังจากท้าวสักกะไปแล้วเนี่ยผู้ใดมาสว่างไสวกว่าคนอื่นหมด อุบาสิกานั่นท้าวมหาพรหมผู้เป็นพระเจ้าและเป็นศาสดาของโยม บอกว่าลูกนี้ยังใหญ่กว่าท้าวมหาพรหม พระเจ้าของโยมหรืออุบาสิกาเล่ากันว่าชื่อว่าท้าวมหาพรหมสี่เหล่านั้นน่ะ ในวันที่พระศาสดาของพวกเราประสูติเอาข่ายทองรองรับพระมหาบุรุษ คือรู้ว่านางรูปสารีคนนี้จะบรรลุเพราะฟังพุทธคุณ เพราะฉะนั้นคำถามทุกคำถามเนี่ยจะชี้ไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมด ขณะนั้นเมื่อนางพรามณีคิดว่าเพียงลูกของเรายังมีอานุภาพเท่านี้ พระศาสดาซึ่งเป็นพระเจ้าของลูกเราเนี่ยจักมีอานุภาพขนาดไหนหนอ พลันปีติห้าอย่างก็เกิดขึ้นแผ่ไปทั่วสรีระ พระเถระก็คิดว่าปีติโสมนัสเกิดขึ้นแล้วแก่มารดาเทียว บัดนี้เป็นเวลาสมควรจะแสดงธรรม จึงกล่าวว่ามหาอุบาสิกาท่านกำลังคิดอะไร ลูกแม่กำลังคิดถึงเหตุนี้ว่าเพียงลูกเรายังมีคุณถึงเพียงนี้แล้ว แล้วศาสดาของลูกนั้นเล่าจะขนาดไหน มหาอุบาสิกาขณะที่พระศาสดาของอาตมาประสูติ ในขณะที่เสด็จผนวดในขณะตรัสรู้และในขณะประกาศธรรมจักร หมื่นโลกธาตุก็หวั่นไหวแล้ว ขึ้นชื่อว่าผู้ที่จะเสมอด้วยศีลเสมอด้วยสมาธิ ที่จะเสมอด้วยปัญญาที่จะเสมอด้วยวิมุตติ ที่จะเสมอด้วยวิมุตติญาณทัศนะไม่มี แล้วก็แสดงพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับพระคุณของพระพุทธเจ้า ที่ขยายให้พิสดารว่า แม้เพราะเหตุอย่างนี้แม้เพราะเหตุอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ผู้เสด็จไปดีแล้วผู้รู้แจ้งโลก ผู้ฝึกสารถีที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า ผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้จำแนกแจกแจงพระธรรม ก็แสดงพระธรรมเกี่ยวกับพระพุทธคุณอย่างนี้ไปเรื่อย ในเวลาจบธรรมเทศนาที่ประกาศอริยสัจ ของลูกรักนางพรามณีก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล แล้วก็กล่าวกับลูกว่าพ่ออุปติสสะทำไมพ่อจึงทำอย่างนี้ พ่อไม่ได้ให้แม่ดื่มอมตะธรรมเห็นปานนี้แก่แม่ตลอดกาลเท่านี้ ตำหนิลูกว่าแม่น่าจะมาสอนกันตั้งนานแล้วนะ ที่ไหนได้นะท่านก็เวียนมาด้วยแหละแต่ไม่ยอมฟังเอง พระเถระก็คิดว่าบัดนี้เราให้เท่านี้ก็ควรแก่มารดาแล้วนี้สำหรับค่าเลี้ยงดู สำหรับแม่พรามณีสารีจักควรด้วยเหตุเท่านี้ เรียกว่าหยิบยื่นโสดาปัตติผลให้ก็ถือว่าควรแก่ค่าน้ำนมแล้ว ใช้ค่าน้ำนมตอบแทนเสร็จแล้วของเรานี่ใครใช้เสร็จบ้าง ก็เลยกล่าวว่ามหาอุบาสิกาท่านจงไปเถิดก็ส่งนางพรามณีไปแล้วก็กล่าวว่าจุนทะ เวลานี้เป็นเวลาเท่าไหร่ บอกว่าจวนสว่างแล้วครับ เธอจงประชุมภิกษุสงฆ์ ภิกษุสงฆ์ประชุมกันแล้วครับ เธอจงประคองให้เรานั่งพระจุนทะก็ประคองให้นั่งแล้ว พระเถระจึงเรียกภิกษุทั้งหลายมากล่าวว่าอาวุโส เมื่อพวกท่านทั้งหลายเที่ยวไปกับผมตลอดสี่สิบสี่ปี กรรมใดของผมที่เป็นไปทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีที่พวกท่านไม่ชอบใจ ขอให้พวกท่านจงอดโทษให้แก่ผมด้วย ภิกษุทั้งหลายก็เรียนว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขึ้นชื่อว่าสิ่งที่ไม่น่าพอใจ